โอเคผมวันนี้ก็เป็นเคสจัดส่งสไลด์ให้พี่ FC บางกะปิครับผมต้องบอกว่าคุยกันไม่ถึง ห้า นาทีครับผมทักข้อความมาบอกว่าพี่ชอบจัดส่งให้หน่อยก็จัดไปเลยครับผมจัดส่งกันถึงหน้าบ้านเลยครับผมก็ลูกค้าหรือ FC ที่กำลังตามหารถบ้านรถมือเดียวป้ายแดงหรือว่ารถเก๋งไว้ใช้งานหรือกระบะไว้ใช้งาน แล้วไม่สะดวกเดินทางมาเราก็มีบริการซื้อออนไลน์ง่ายๆเพียงแค่ สาม ขั้นตอนครับผมขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็ลูกค้า FC ชอบคันไหนถูกใจคันไหนก็ทักมาหาแอดมินเพจร้านได้เลยครับผมขั้นตอนที่สองก็โอนเงินสดครบเต็มจำนวนขั้นตอนที่ สาม ก็ไม่มีอะไรมากครับผมจัดส่งกันให้ถึงหน้าห้องนอนเลยครับผมคันนี้ก็มุ่งหน้าสู่บางกะปิแต่เดี๋ยวก่อนครับผมโปรโมชั่นเรายังไม่ลืมผมเดี๋ยวเราไปเจอที่ปั๊มซัดโก้เลยครับผมเต็มถัง พี พี จัดให้ครับผม
เอบีมาพอดีเลย
ไป
ไป
เติมมันให้ลูกค้ากันดีกว่า
จัดไปครับผม
มาแล้วครับผมก็บอกกันว่าหน่อยครับผมคันนี้เป็น Honda Accord ตาเพชรในตำนานครับผมปี หนึ่งเก้าเก้าสอง มาพร้อมล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วเอ็ดไกสวยๆครับผมไม่ว่าจะรถหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเราก็เต็มถังให้ทุกคันครับผม จัดไปเลยครับพี่เต็มถังครับผมโอเคผมก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยเตรียมตัวมุ่งหน้าสู่บางกะปิรอก่อนครับผม FC กำลังจะส่งให้ครับผม
เรียบร้อยแล้วครับบีม
ครับผมจัดส่งเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ก่อนถึงมือลูกค้านะครับเราจัดน้ำมันให้เลยนะครับ
จัด ถูกต้อง ครับผม ใช่
แล้วก็ลูกค้ารอรับรถหน้าบ้านได้เลยครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับบีม
สวัสดีครับ